บ้านสวนก๊อต จิรายุ ยื่นคำขาดตั้งกฎเหล็กชีวิตคู่ ไร้ปัญหาแม้อยู่ก่อนแต่ง เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ เรียกว่าชายหนุ่มรูปหล่ออย่างก๊อต จิรายุ ตันตระกูลกำลังมาแรงกันเลยทีเดียว และยังเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งประเทศอีกด้วย อีกหลังจากบทบาทของอัมพลในละครเรื่องกระเช้าสีดา ทำให้ก๊อตนั้นแจ้งเกิดอีกครั้ง ไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์หน้าตา หุ่นดีตรงสเปคสาวๆเท่านั้น แต่ก๊อตยังเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว ถูกใจสาวไทยทั่วทั้งประเทศก็ต้องบอกเลยว่าก๊อตเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวอีกคนค่ะ เขามองว่าเรื่องของมือที่สามนั้น ไม่ควรสร้างความสบายใจให้กันและกัน เรื่องบางเรื่องถ้าเรารู้ว่าถ้าทำไปเชชายออกนอกเส้นทาง มันทำจะนำหายนะมากกว่านั้น แต่กว่าคู่นี้จะลงตัวในเรื่องของความรัก ใช้เวลาปรับตัวกันกว่า ห้า ปีกันเลยทีเดียว เพราะต่างคนต่างมีอีโก้ และเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง คุยกันเยอะปรับกันเยอะ